เหนือเต็มหน้าเลยห้าสิบห้า
ศูนย์สี่แปดครับ ศูนย์สองเก้าเก้ามาเลยศูนย์สี่แปดศูนย์สองเก้าเก้าครับที่ปักหมุดนะทุกคน ห้องที่ปักหมุดนะ มาทุกคนมาห้องพี่ปักหมุดนี่เห็นไหมที่ปักหมุดครับผม เข้ามาเลย พี่แตงไม่ยิงเหรอพี่แตงถือปืนวิ่งเหรอพี่แตง พี่แบมมาไหมพี่แบมพี่แตงมาไหม
ฉันเดาได้สี่ร้อยสามสิบห้าคำ
ยังไม่ทันได้เดาเลยฮัลโหล มัวแต่
มัวแต่ดูพี่ไลฟ์ลืมดูหน้าจอ
ดีมากพี่ ขาดหนึ่งคนครับทุกคน นี่เลขห้องนะทุกคน ศูนย์สี่แปดศูนย์สองเก้าเก้าครับผม มาด่วนเลยทุกคนเร็ว ขาดหนึ่งคน เลขห้องที่ปักหมุดครับ มาเร็ว ปักหมุดแล้วเลขห้องโอเคพี่แบมมาแล้วไปเลยพี่อ้าวผมเหรอ ไปไปไป
หนูมันเอ๋อเหมือนโทรศัพท์พี่
<laughs> เอาเป็นเออใช่ไหม เอออยู่ใช่ไหมเมื่อกี้เอออยู่ใช่ไหม พี่แบมเอออยู่ครับเมื่อกี้
กดอะไรไม่ไป ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
คืออะไรกดอะไรไม่ไปคืออะไรอ่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
คืออะไรกดอะไรไม่ไปอ่ะ
เข้าไม่ทันเครื่องค้าง ติ๊หน่องแน่อง
เครื่องค้างเหรอบอกเลขห้องเลยเดี๋ยวเข้าไป บอกเลขห้องไว้บอกเลขห้องไว้เดี๋ยวเข้าไป ว้าเราจะไปวงฟ้ากันทุกคน ไม่มีคนเลยวงฟ้าใช่ไหม
ระวังด้วย
มีคนเดียวครับผมมีคนเดียวมีคน
เอาตรงๆนะ พี่อยากเล่นสี่สี่มาก
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
สี่สี่สี่ศูนย์หรือเปล่าพี่ไม่ใช่สี่สี่มันจะสี่ศูนย์นะดิ มันจะสี่สี่จริงหรือเปล่าถ้าสี่สี่ก็ได้อยู่ แต่ถ้าสี่ศูนย์อะไม่เอาอะ
ได้ปืนแล้ว ได้ปืนแล้ว
สี่ห้า
ของหน่อย
สี่ห้าอะไรอะ
สามล้านห้าแสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
โอเคเดี๋ยวเข้าไปพี่เกล ใครจะเล่นไปห้องพี่เกลได้นะทุกคน เอ๊ะข้างในข้างหลังมีคนเยอะ
หนูพี่เพลงให้พี่ฟังรอฉันรอเธออยู่นะจ๊ะ
ได้พี่ พี่พี่พี่แตงเข้าไปห้องพี่เกตก็ได้นะไปห้องพี่เกตเลยได้นะ ไปร้องพี่เกตเลยเดี๋ยวผมตามไป มีคนชุบกันอ่ะ มีคนอยู่ในโดรนด้วย มีคนมาข้างหลังด้วย
ชื่อเกล
Double kill.
พี่เกลพี่เกล
อันดับหนึ่งอึดจังว่า
Triple kill.
อันดับหนึ่งอึดจังวะ ใครคืออันดับหนึ่งครับอึดจังครับพี่เขาบอกว่าอึดจังเลย เจอแล้วคนข้างหน้าหนึ่งคน ดาวครับ
Quadra kill.
น่าจะมีอีกหนึ่งคนนะเพราะว่ามันยิงกัน เอ๊อยู่ตรงไหนนะ นั่นไง ดาวครับ
สี่ล้านสามแสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า
Dominating.
ไปห้องพี่ไปห้องพี่เกลก่อนเลยครับไปห้องพี่เกลก่อนเลย ไปห้องพี่เกลก่อนนะเพราะว่าพี่เกลบอกก่อน อ้าวก็นี่พี่เกลบอกไม่ใช่เหรอใช่ไหมนี่พี่เกลใช่ไหม เกลเปลี่ยนเลขห้องเหรอโอเคโอเคเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้พี่เกลไม่มีปัญหา เข้าไปรอห้องพี่เกลเลย มีคนเรียก airdrop อ่ะ ใครเรียก airdrop อ่ะ นั่นคนหรือเปล่า มีคนชุบกันด้วย มีคนเรียก airdrop มีคนชุบกันตรงนี้
Unstoppable.
drop ใครอ่ะ ชุบกันเสร็จแล้วด้วย
Rampage.
คนกดใจคนแรกอะทนจังพี่ไม่เมื่อยมือหรอ
ใครอ่ะเขาชื่ออะไรอ่ะคนแรกเขาชื่ออะไรครับ ผมมองไม่เห็นเลยเพราะว่าผมเขาอยู่ในเกม เขาชื่ออะไร
Killing spree.
ว้าวว้าวของดีมากตรงนี้
บอบอ
Team Wipeout.
ปืนพกก็มาจังหวะนี้ปิดอุ้ย อุ้ยอะไรอะเมาส์หลอนทุกคน
เขาชื่อบอบอ
Wipeout.
อันดับหนึ่งแล้วกด
เมาส์หลอน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
จนนิ้วเครด
อันดับหนึ่งแล้วกดจุดนี้คิดโคตรโหด
Team Wipeout.
เกือบตายไปยิง โดนลุม ที่โดนอีกแล้วเหรอ
แคะนิ้วรอบปากพี่
ไหนมันอยู่ตรงไหนอะ
ไปกันต่อ
Killing spree.
ตรงนี้มันเยอะจังอะ ซ่อมเกาะกันเกาะจะแตกแล้ว นี่เยอะจัดเลย
เหงาจังเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนไม่รู้มาดูอะไรดีเฮ้ยวันนี้ที่เขาไลฟ์สดดูดีกว่า
สวัสดีครับ ดาวครับดาว
ที่หนึ่งถึงสองหนูเลิกอ่านนิยายวายห้าร้อยห้าสิบห้า
Killing spree.
เลือกอันนี้เอาไว้ นี่ก็ที่หนึ่งอยู่แล้วนะเนี่ย
เยี่ยมเลย
เหลือสิบเอ็ดตัวแล้วเนี่ย ไม่รู้ใครเรียกไอ้ดอก กระสุนเยอะมาก โอ้
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
ภารกิจล้างหัวอยู่ข้างหลังครับ มันอยู่ข้างหลังผมเลยครับนี่ไงเจอละ มันแตกแล้วครับผม
Wipeout.
อยากเป็นคนเพราะตอนนี้ไม่ใช่คนเป็นเกย์
อ๋อ
เหลือสี่ตัวครับพี่
โอเคพี่เหลือสี่ตัวใช่ไหม จัดไป สี่ตัวสุดท้ายครับผม
ขอของหน่อย รับภารกิจล่าหัวแล้ว
ไหนอะทุกคนแล้วภารกิจล่าหัวมันอยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ไหนอ้าวแตกแล้ว
เหลือหนึ่งคนแล้วแงแง
มามามาไปห้องพี่เจลกัน พี่เจสพี่เจสใช่ไหมไม่ใช่เจลพี่เจส